กลับเข้าสู่ข่าวติดปากครับวันนี้เรามีโครงการดีๆนะครับโดยเฉพาะโครงการการประกวดSACICT Award 2021 ครับผ้าไทยฮะใส่ได้ทุก gen นะครับก็เป็นการผลักดันให้มีการสร้างสรรค์ชุดแฟชั่นผ้าไทยจากความคิดของนักออกแบบคนรุ่นใหม่นะครับให้น่าสนใจร่วมสมัยและที่สำคัญใส่ได้จริงอีกด้ว่ยนะครับ
อืม ใช ค่ะ
ทางรายการฮะเราได้รับเกียรติครับจากคุณพรพลครับเอกอรรถพรฮะรักษาการผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยนะครับก็จะมาพูดคุยกับเรานะครับผ่านช่องทางฮะ
อา
True V Room ในขณะนี้นะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ะ
สวัสดีครับคุณแบงค์คุณเอ๋ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตสอบถามครับอยากให้ท่านนะพูดถึงบทบาทและหน้าที่ครับของสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยหน่อยครับท่านครับ
ครับฟังชื่อแล้วก็คงเห็นภาพนะครับสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยเนี่ยเรามีหน้าที่ดูแล งานศิลปหัตถกรรมไทยตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้
ค่ะ
ครับ
ำนะครับดูแลผู้ประกอบการดูแลครูศิลป์ครูช่างซึ่งเป็นช่างฝีมือของคนไทย
อืม
นะครับตั้งแต่การสืบสาน
ค่ะ
คือการเก็บรวบรวมข้อมูลการนำเสนอข้อมูลงานศิลปหัตถกรรมไทยแล้วก็สืบสานต่อไปยังคนรุ่นใหม่ๆ
ครับ
ค่ะ
นะครับการสร้างสรรค์ก็คือการที่จะพัฒนางานผลิตภัณฑ์ไทยให้มีมาตรฐาน
ค่ะ
สามารถที่จะส่งเสริม ไปสู่ตลาดโลกได้แล้วก็การสร้างแนวทางการตลาดรองรับ ให้ผู้ประกอบการงานศิลปหัตถกรรมไทยเนี่ยสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนและผลงานก็ยั่งยืนด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
และอย่างงานSACICT Award 2021 ค่ะคุณพรพลคะที่บอกว่าผ้าไทยใส่ได้ทุกเจนอันนี้เป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของสสทด้วยหรือเปล่าคะ
ครับเป็นภารกิจสำคัญครับเพราะว่าภารกิจของสสทเนี่ยได้ถูกกำหนดไว้ในพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสถาบันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะมีอยู่ส่วนหนึ่งก็คือ การสร้างวัฒนธรรมการใช้งานศิลปหัตถกรรมไทย
อืม
ครับ
รวมถึงการสร้างภาพลักษณ์ของงานศิลปหัตถกรรม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จึงมีหน้าที่ที่จะทำยังไงให้คนไทยเนี่ย
อืม
มีวัฒนธรรมการใช้ผ้าไทยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศิลปหัตถกรรมไทยให้แพร่หลาย
ครับ
ในทุกๆเจนเลยนะครับในทุกๆในคนทุกๆเจนครับ
อืม
ครับคือโจทย์หลักนี่ฮะก็คือให้ใส่ได้ทุกเจนใช่ไหมฮะ
โอ้
ถ้าปกติเราพูดถึงผ้าไทยเนี่ยขอโทษนะฮะเราจะนึกถึงเนี่ยคนสูงวัยครับ
ใช่ครับครับ
อาคุณพ่อคุณแม่นิดหนึ่ง
ท่านใช่ไหมฮะ
มันใส่ได้ทุกเจนจริง
ครับ
ใช่ไหมครับ
เหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าในมุมที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆคนอาจจะมองว่าผ้าไทยเนี่ย
ค่ะ
เหมาะกับคนรุ่น ใหญ่
อ้อ
ครับ
นะครับGen X Gen Y หรือ Gen Baby Boom อาจจะมองกันอย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
แต่ตามจริงผ้าไทยสวยนะครับ
อืม
ฮะ
สวยมีคุณภาพดี แล้วก็มันเป็นอัตลักษณ์ของไทยเราโดยเฉพาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เรายังไม่มีขบวนการที่จะทำให้คนเจนใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
เจนซีหรือว่าเจนเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเ
อืม
ครับ
ข้าถึงผ้าไทยนะครับอาจจะด้วยราคาอาจจะด้วยลวดลายหรืออาจจะด้วยอะไรอีกหลายอย่างที่เป็นข้อจำกัดเพราะฉะนั้นการประกวดSACICT
ค่ะ อ่า
Award ในครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
ที่เราพยายามทำก็คือเราต้องการที่จะโยงผ้าไทยให้ไปถึงเจนใหม่ๆด้วยครับ
อืม
ครับ
เอยกำลังจะถามเลยว่าภาพรวมของการประกวดSACICT Award ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณพรพลคะ
SACICT Award ในปีนี้นะครับ เราขยายเป็นการจัดงานใน4ภูมิภาคเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับความตั้งใจนี่เราต้องตั้งใจให้แต่ละภูมิภาคเนี่ยก็มีการ ให้ดีไซเนอร์ในแต่ละภาคในแต่ละ gen นะครับเพราะเราซอยถี่เป็นราย gen เลย
ค่ะ
ช่วยกันดีไซน์ช่วยใช้ผ้าไทยมาดีไซน์ชุดแฟชั่นที่สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวัน
อ่า
ครับ
แล้วก็ใช้วัฒนธรรมใช้อัตลักษณ์ของแต่ละภาคเนี่ยมาเป็นพื้นฐาน เราจึงไม่มีการจัดมาประกวดกัน คือหมายถึงว่าเอาแต่ละภาคมาประกวดกันด้วย
ค่ะ อ่า
ครับ
กันนี่ไม่เอา เพราะว่าแต่ละภาคก็มีอัตลักษณ์ของตัวเองซึ่งความสวยงามของภาคเหนือเนี่ยไม่ควรมาแข่งภาคใต้ใครสวยกว่ากันไม่ใช่
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ถูกไหมครับเพราะนั้นมันก็จะเป็นงานที่ดีไซน์ผ้าไทยขึ้นมาให้เหมาะกับคนทุกเจนนั่นคือความตั้งใจแล้วจะไปจัดเวทีแฟชั่นโชว์
อ๋ออ่ะ ค่ะ
ทั่วทุกภาค นะครับ
อืม
แต่ว่าปัญหาของเราก็คือ เรื่องของโควิด -19
อ่า
ครับ
ก็อาจจะจัดได้อาจจะต้องมีการเปลี่ยนรูปแบบ
ทำยังไงล่ะ
ครับ
กันออกไปเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับ
ครับสุดท้ายแล้วครับอยากให้ท่านพรพลนะฮะฝากถึงงานนี้กับคุณผู้ชมหน่อยครับและคนที่สนใจหน่อยครับ
ค่ะ
คือการประกวดในครั้งนี้นะครับเรา เลยต้องเปลี่ยนการประกวดเป็นการประกวดออนไลน์
อ่า
นะครับ
ครับ
เป็นการประกวดออนไลน์ เป็น Virtual Fashion Show นะครับผ่านทาง Facebook ของSACICT Award 2021 แล้วก็
ค่ะ
Facebook ของSACICTนะครับ ซึ่งจะมีรอบตัดสินนี่จะจัดกันในวันที่ 18 กันยายน 2564 ซึ่งวิธีการจัดเราก็จะมีการถ่ายทอดเอกลักษณ์ของภูมิภาคต่างๆออกมาด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ผสมผสานกันไปใช้กราฟิกมาผสมผสานช่วยกันในกรณีที่พอผู้ประกวดแต่งชุดออกมาโชว์เนี่ยมันก็จะมีการใช้กราฟิกมาประกอบให้เห็นทิวทัศน์ของแต่ละภูมิภาคไปพร้อมๆกัน
ค่ะ อ่
ครับ
ก็จะเป็นการประกวดในรูปแบบใหม่นะครับ
า ค่ะ
มีการชิงเงินรางวัลรวมแล้วเนี่ยกว่า 700,000 บาท
โอ้โหยิ่งใหญ่
แล้วก็ชิงถ้วยรางวัลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ครับ
ค่ะ
มาเป็นถ้วยรางวัลด้วย ซึ่ง การจัดครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่อีกอย่างหนึ่งนะครับในวันเสาร์ที่ 18 กันยาเวลาตั้งแต่ 14 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา
ครับ
นะครับ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็ เท่ากับว่าเราต้องการจะผลักดันนะครับผู้เข้ามาชมดูเสื้อผ้าชุดสวยๆเราต้องการผลักดันให้ผ้าไทยใส่ได้ทุกเจนกันอย่างจริงๆ
ค่ะ
เป็นการสืบทอดงานศิลปกรรมไปสู่คนรุ่นใหม่ แล้วก็ให้ผ้าไทยเป็นที่รู้จักในระดับสากล
ค่ะ
สร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจให้ได้
ค่ะ
นะครับ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะวันนี้เวลาน้อยเหลือเกินขอขอบคุณท่านพรพลนะคะที่มาพูดคุย
ครับ
ครับ
กับทางรายการเราวันนี้ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ะ
ก็ขอฝากข้อสุดท้ายนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ครับก็อยากให้ผู้ชมทุกท่านเนี่ยหาผ้าไทยสวยๆมาใส่กันด้วยครับ
ครับ
อันนี้เน้นย้ำเลย
ขอบคุณมากครับ
เน้นย้ำนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณอีกครั้งนะครับก็เป็นโครงการดีๆนะฮะที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ
นะคะขอบคุณค่ะท่านคะขอบคุณค่ะ ค่ะ ใช่